สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูโสมสุดาเพชรานนท์หรือว่าครูโสมนั่นเองนะคะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะในวันนี้นะคะ คุณครูมีงานให้นักเรียนได้ทำนะคะทำลงสมุดเสร็จแล้วนะคะส่ง เข้าในไลน์กลุ่มส่งการบ้านภาษาไทยด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีงานอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ จดลงสมุดนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเก้าฟังดูรู้ สนทนาภาษาสื่อสารค่ะเรื่องที่เราจะจดลงสมุดก็คือเรื่องที่สองค่ะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะการพูดแสดงความรู้ความคิด เห็นความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังที่ดูนะคะจดลงสมุดไม่เยอะค่ะแค่นี้เองนะคะวันนี้ไม่เยอะค่ะหน้านี้นะคะนิดนึง แล้วก็อย่าลืมส่งงานด้วยนะคะ จนจบสรุปความรู้ตรงนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ